วิทยาลัยเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราลงทุนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทต่อนักศึกษาหนึ่งคน แต่ว่าเด็กเหล่านี้เมื่อเรียนจบจากเราไป ห้า ปี เขาจะมีเงินเดือน สามหมื่น สี่หมื่น บางคนถ้าเป็นเชฟดีๆก็เป็นแสน ที่สำคัญก็คือว่าที่วิทยาลัยนี้ นอกจากสอนวิชาการเข้มข้นแล้ว เรายังเน้นมากเป็นพิเศษเรื่องภาษา เรามีครูฝรั่งที่เกิดมาพูดภาษาฝรั่งตั้งแต่เกิดมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ เราเอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้มากครับ แล้วเด็กของเราถึงจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพ เด็กของเราต้องพูดภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาจีนได้ ฟังครูอาจารย์ที่เป็นมืออาชีพสอนเป็นภาษาต่างประเทศได้อย่างสบาย เรียนวิชาการท่องเที่ยว วิชาการโรงแรม วิชาการบัญชี คอมพิวเตอร์ ทำอาหาร และก็ภาษาต่างประเทศ ผมรับรองครับว่าเด็กของเราเนี่ย จะเป็นเด็กที่ จบออกไปแล้วเป็นมือดีในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทำอาหารที่ขึ้นชื่อ เรามั่นใจครับเด็กเหล่านี้เป็นคนดีของเพื่อน เป็นคนดีขององค์กร เป็นมืออาชีพที่จะยังคุณประโยชน์ให้เกิดความสำเร็จ
เราเราต้องการครูอาจารย์ ที่มีหัวใจตรงกันกับเรา ถ้าเราตั้งเป้าหมายชีวิตของครูที่นี่ ก็คือเด็ก ก็คืออนาคตของวิทยาลัย เพราะวิถีชีวิตที่จะอยู่กับเด็กแบบนี้มันต้องมีหัวใจที่จะอยู่มีความมุ่งมั่นที่จะทำเพราะสิ่งที่เราคัดอาจารย์ก็คืออาจารย์ที่มีอุดมการณ์เหมือนกับเรา แต่ที่นี่ครูอาจารย์ที่นี่ต้องเป็นผู้ให้
My name is Chef Don Lawson. I'm head of culinary arts here at Bhavana Buddhigan Vocational College. I'm originally from Australia, Canberra, uh, and I've been living in Thailand now for twenty-three years. At the moment, we have a hundred and ten students. We have year one, year two, year three, and diploma year four. Uh, I'm happy with diploma year four, year three, year two, and our year ones are only just basically learning. So we just go step by step. Year ones will be a little bit of progress because they're only quite green in the kitchen.
คือภาษานี่เป็นวิชาทักษะ เป็นวิชาของการเลียนแบบ เราจึงใช้คนสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน จากประเทศแม่ ทุกคนต้องเรียนภาษาอังกฤษ สิบ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ภาษาจีน สิบ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย และถ้าพวกวิชาเอกภาษาต่างประเทศ ต้องเรียนภาษาจีน สิบห้า ชั่วโมง ภาษาอังกฤษ สิบห้า ชั่วโมง
So before the students can enter the school, they have to take an English placement test. So this is to say, do they have enough English to start here? Because it's really difficult if you have students who are proficient in English and then students who've never seen the alphabet before. So before the students are accepted to the school, they take a screening to see are they suited for the school. And once the students come into the school, then, then they take an English placement test, which is a Basic English test that tests skills of reading, being able to choi-, choose between multiple choice, following directions, and we see how the students perform in it. So if they perform high, we know that they have a good level of English already. They have some skills, they've been taught how to read a question and how to answer it. And then if students perform badly, we know that they've never been taught these skills in English. They might have seen the English language before and they might have heard it, but they've never been taught it.
ก็ชอบภาษามากที่สุดค่ะ ภาษาจีนค่ะ ชอบเรียนแล้วก็กลับไปทบทวน เรียนด้วยตัวเองค่ะแล้วก็ไม่เข้าใจก็ถามอาจารย์แบบนี้
ชอบอาจารย์ฝรั่งกับอาจารย์จีนด้วยค่ะ เพราะว่า หนูมีปัญหาอะไรหนูก็ปรึกษาเขาอยู่แล้วค่ะ มีทางเดียวค่ะ เหมือนกับเป็นครูที่ปรึกษาไปด้วยในตัวเลยค่ะ
คือถ้าจะบอกง่ายๆก็คือเด็กที่นี่ มีความรู้คู่กับความดี ความรู้ในความหมายนี้ก็คือทั้งความสามารถนะทั้งทักษะนะทั้งทัศนคติที่ดีในการทำงานนะ
วิทยาลัยเราเนี่ยไม่เหมือนกับที่อื่นๆ ที่อื่นๆอาจจะสอนตาม ที่กรมอาชีวะเขากำหนดหลักสูตรมา แต่ของเราจะเพิ่มมากกว่านั้น ดีแล้วฝึกโดยการใช้ธรรมะทำให้เขาเป็นคนดี แล้วเขายังต้องเป็นคนเก่ง
เรา ออกแบบวิทยาลัยให้เป็น ที่เรียน ที่อยู่เป็นที่เดียวกัน หรือว่า Living Learning Center เขาอยู่หอพักอยู่กับเพื่อนตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเพื่อมาทำวัดตอนตีห้าแล้วก็ตีห้าสวดมนต์ประมาณสี่สิบนาที แล้วฟังคำพระสอนหลังจากนั้นก็เลิกไปทำกิจการส่วนตัว ออกกำลังกายบ้างอาบน้ำอาบท่าบ้าง มาทานข้าวตอน เจ็ดโมง พอเจ็ดโมงครึ่งเราก็เข้าแถวเพื่อเรียนรู้วินัย หลังจากนั้นเราจะเริ่มเรียนประมาณแปดโมงสิบห้านาที ธรรมะมันเป็นเรื่องของการให้ความรู้ให้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นเวลาเด็กเขาทำอะไรที่ไม่ถูกก็สอนให้เขาเข้าใจว่าเส้นทางที่ถูกต้องมันคืออะไรให้เขารู้ว่าถ้าเขาทำสิ่งเหล่านี้แล้ว อะไรเกิดขึ้นตามมาให้ทุกคนตระหนักตลอดเวลาว่าเรามีพุทธะอยู่ในใจ ถ้าเราปฏิบัติตามแนวของพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พุทธะก็จะรักษาเรา ให้ดำรงตนเป็นคนที่ควรค่าแก่การยกย่องชมเชยชื่นชม
ก็คือจุดเด่นของที่นี่หนูรู้สึกว่าเป็นการทำวัดค่ะ การทำวัดก็คืออย่างที่พูดไปตอนแรกนะคะ ก็คือหนูอ่ะแบบว่ามาแบบสภาพไม่ค่อยเต็มร้อย แต่พอได้แบบทำวัดนั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆ เดินจงกรมอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เหมือนแบบตัวเองกลับมาอยู่ที่ตัวเองมากขึ้น แล้วแบบจิตใจก็ดีขึ้น สมองก็แบบเปิดรับปลอดโปร่งกับการเรียนค่ะ
เพราะฉะนั้นปรัชญาของวิทยาลัยเราก็คือ สำรวมอินทรีย์พอดีในความเป็นอยู่ตื่นรู้ด้วยภาวนานี่มันสะท้อนถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเต็มๆอยู่แล้วนี่เป็นกระบวนการในการ บอกหรือสอนนักเรียนเรา
จริงๆแล้วอ่ะทำไมต้องให้เด็กทำกิจกรรม ก็เพื่อให้เด็กทำเป็นนะครับ อยู่บ้านอาจจะไม่เคยทำเป็นคุณหนูอยู่บ้างบางคนนะแต่จบจากที่นี่ไปอย่างน้อยต้อง ทำเรื่องงานสวนงานเกษตรเป็นบ้างรู้จักล้างจานเองเป็นซักผ้าเองทำกับข้าวเอง ให้มันติดตัวไป
เรามีหอพักให้อยู่ฟรีมีอาหารให้กินฟรี ค่าเรียนอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเสื้อผ้าเราซื้อให้หมดและเราตั้งใจที่จะให้วิทยาลัยแห่งนี้เป็นต้นแบบที่จะได้มีโรงเรียนอย่างนี้มีวิทยาลัยแห่งนี้ทั่วประเทศภายใต้การดูแลอุปถัมภ์ของผู้มีจิตศรัทธาของผู้ใจบุญทั้งหลายในภาคเอกชนเราจึงเป็นนักลงทุนที่ลงทุนกับมนุษย์ที่เรียกว่าได้ผลคุ้มค่าเรามาช่วยกันเถอะครับสร้างสังคมที่ดีสร้างโอกาสที่ดีให้กับเด็กเยาวชนของเรา